ลูฟี่พลังเทพเจ้าร่างใหม่ของลูฟี่ที่สุดแสนจะโคตรโกงอันนี้ครับจากข้อมูลตอนล่าสุดก็มาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันในคลิปนี้ดูหน่อยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของวันพีซตอนล่าสุดนี่เองครับตอนที่ 1014 ครับที่มีการเปิดเผยชื่อผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่มาแล้วครับแล้วเราก็รู้ครับว่าลูฟี่คือจอยบอยครับลูฟี่เป็นเทพนิกานะพลังผลปีศาจของลูฟี่ตื่นขึ้นมาแล้วครับและลูฟี่ก็เรียกพลังใหม่ดีว่าเกียร์5ไปเลยครับเราก็จะมาวิเคราะห์เสริมเพิ่มเติมในคลิปนี้ไปเลยครับว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนานาครับบางคนก็ถูกใจกับพลังสัตว์มายาของลูฟี่บางคนก็รู้สึกรับไม่ได้บางคนก็ยังรู้สึกงงๆว่าอีหยังว่าจากพาราเมเซียแม่งเป็นสายโซออนพันสัตว์มายากันซะอย่างนั้นนะอ่ะโอเคครับผมก่อนอื่นเข้าเรื่องเลยครับก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยจะเป็นผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาครับชื่อผลปีศาจก็คือฮิโตะฮิโตะครับโมเดลสัตว์ในตำนานนิกานั่นเองครับโดยนิกาเนี่ยในเรื่องนี้ครับเขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นเทพพระอาทิตย์ด้วยนั่นเองครับก็แบบเป็นพลังเทพเจ้าของลูฟี่เลยนะลูฟี่ของเราเนี่ยได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งการปลดปล่อยไปซะแล้วนั่นเองครับประเด็นร้อนอย่างแรกเลยครับทำไมจากสายพารามิเซียเนี่ยกลายเป็นสายโซออนไปได้ครับผมและแม่งก็แบบ advance มากเลยครับกลายเป็นสายโซออนพันสัตว์มายาในตำนานครับคนก็สงสัยครับว่าถ้ามึงจะเป็นสัตว์จริงเนี่ยมึงอธิบายกูก้อนมึงเอาอะไรมาย่างนะครับเพราะว่าตอนที่ต่อสู้กับเอเนลเนี่ยมึงก็ยางชัดๆไม่ใช่เหรอนะครับทั้งกันสายฟ้าได้ทั้งต่อสู้กับเอเนลได้ครับร่างกายยืดหยุ่นได้กันสักขนาดนี้คือมึงยางไม่ใช่เหรอมึงเอาอะไรมาโซออนอันนี้ผมขอตอบตามความเข้าใจของผมก่อนนะครับคือพอเขาจั่วหัวมาว่าเป็นสายพันธุ์สัตว์มายานี่ครับมันก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสายพันธุ์สัตว์มายาเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความสามารถในด้านการเป็นสัตว์อย่างเดียวครับมันจะมีความสามารถพิเศษอื่นพ่วงมาด้วยครับในกรณีของลูฟี่เนี่ยพอเป็นเทพนิกานะครับให้เราคิดซะว่าลูฟี่กินผลปีศาจเทพนิกาเข้าไปนะครับลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นสัตว์มายาและเป็นสัตว์ในตำนานแล้วครับแต่ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ลูฟี่ได้มาได้พ่วงมาครับก็คือคุณสมบัติร่างกายของลูฟี่เนี่ยมีความเป็นยางนั่นเองครับมีความยืดหยุ่นได้นะครับเป็นยางที่เป็นฉนวนป้องกันสายฟ้าได้อะไรประมาณนั้นครับให้คิดแบบตามพื้นฐานตาม basic ของเรื่องนี้ไปเลยนะครับว่าสายพันธุ์สัตว์มายานะครับมันจะเป็นอะไรที่มันมากกว่าสัตว์ทั่วไปนะครับก็จะมีความพิเศษในเรื่องของพลังที่มันมีความหลากหลายนะครับบางคนอาจจะถามต่อครับว่าอ้าวแล้วเทพนิกาเกี่ยวอะไรกับยางมันเชื่อมโยงกันได้ยังไงคือก็ต้องบอกว่าเข้าใจไหมตอนนี้แม่งพลังของลูฟี่มันค่อนข้างเวอร์ไปแล้วอ่ะแบบแม่งเป็นเทพไปแล้วอ่ะเทพนิกาไปแล้วนะครับยางอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพลังลูฟี่ก็เป็นได้นะณเวลานี้ครับซึ่งในภายภาคหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรที่มันมากกว่ายางด้วยก็ได้นะครับมันมีการลี่แล้วครับว่าเทพนิกาเนี่ยเป็นเทพพระอาทิตย์ใช่ไหมครับมันอาจจะมีพลังไฟพลังสายร้อนแรงพลังด้านการเผาผลาญอะไรอย่างนี้พ่วงมาด้วยก็เป็นได้นะครับก็อาจจะมีพลังที่แบบหลากหลายดูโกงๆเวอร์ๆไปเลยนะครับแม่งถูกเรียกว่าเป็นเทพสักขนาดนี้ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงพลังความสามารถของการเป็นไฟเนี่ยอันนี้ผมอ่ะนึกต่อไปเว้ยว่าในภายภาคหน้าลูฟี่ที่มีโอกาสจะได้ต่อสู้กับอาคายดูเนี่ยอาคายดูแม่งแบบเป็นพลังแมกมาใช่ไหมร้อนแรงที่สุดแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าลูฟี่ไม่มีพลังไฟที่จะไปต่อสู้กับอาคายนูอันนี้โคตรโคตรจะมันแน่นอนอะ แมกมาก็แมกมาเนี่ยมึงมาเจอเพลิงเทพเจ้าของลูฟี่กูหน่อยนะครับผมรับรองได้ครับว่าอาคายนูนี่คงโดนลูฟี่เนี่ยกระทืบโจมตีแน่นะคำถามต่อมาที่มีคนถามมาเยอะครับว่าเอ๊ะทำไมลูฟี่ไม่เห็นจะแปลงร่างได้เลยล่ะปกติแล้วสายโซออนเนี่ยต้องแปลงร่างได้3ร่างนะครับร่างมนุษย์นะครับร่างสัตว์แล้วก็ร่างไฮบริดนะแต่เราก็จะเห็นว่าลูฟี่นี่แม่งก็เป็นแบบลูฟี่นี่แหละนะ ไม่ได้มีการแปลงลงแปลงร่างอะไรกับเขาหรอกนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ต้องมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมันเป็นผลปีศาจประเภทโซออนใช่ไหมครับผมเป็นผลฮิโตฮิโตะมนุษย์นะครับรูปแบบโมเดลนิกะนะครับผมคือมันเป็นผลมนุษย์ไงครับการที่ลูฟี่ไม่ได้แปลงร่างเป็นสัตว์อื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะมีความสมเหตุสมผลในส่วนนี้แล้วก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นมนุษย์ไงมันเป็นผลปีศาจมนุษย์แต่มันไม่ได้แปลงร่างเป็นสัตว์อย่างอื่นได้ไงนะและพออย่างที่เห็นนะครับพอลูฟี่มีการใช้พลังที่แบบกลายเป็นร่างใหม่ที่มีลักษณะเหมือนกับเทพนิกะไปแล้วนะครับผมมันเป็นการตื่นของผลปีศาจไปเลยไงครับผมมันก็เลยแบบมันไม่มีตรงกลางอ่ะมันก็เหมือนกับว่าไอ้ที่เราเคยเห็นผ่านๆมาครับร่างของลูฟี่เนี่ยอาจถือว่าเป็นร่างที่ยังใช้พลังได้ไม่เต็มที่ครับเห็นว่าลูฟี่เป็นร่างมนุษย์ที่มีคุณสมบัติยางครับแต่พอผลปีศาจตื่นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นพลังของเทพนิกะครับร่างกายเปลี่ยนไปผมเปลี่ยนไปนะครับลักษณะของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเทพนิกะไอตอนที่ฮูฮูพูดถึงเลยครับผมไอร่างที่มันดูร่าเริงหน่อยนะครับหัวฟูๆขึ้นมาคือร่างลูฟี่เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายแบบนั้นเลยนะผมจะบอกว่าลูฟี่มันอาจจะไม่มีร่างไฮบริดก็ได้นะครับเพราะว่าร่างไฮบริดเนี่ยพื้นฐานมันก็คือมนุษย์ครึ่งหนึ่งสัตว์ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่าไอ้ลูฟี่มันกินผลปีศาจมนุษย์เข้าไปอ่ะ มันก็เลยไม่มีร่างมนุษย์ครึ่งหนึ่งร่างสัตว์ครึ่งหนึ่งครับมันก็จะกลายเป็นมนุษย์ของมันอยู่อย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะแบ่งเป็น2ร่างหลักๆไปเลยครับคือร่างลูฟี่ปกติครับแล้วก็อีกร่างหนึ่งคือการใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมาแล้วครับก็กลายเป็นร่างเทพนิกะไปเลยครับยกกรณีของเซนโงคุนะผมว่าน่าจะคล้ายๆกันครับคือเซนโงคุเนี่ยเขาก็จะกินผลปีศาจพระพุทธองค์เข้าไปไงครับเซนโงคุเนี่ยเราเคยเห็น2ร่างเหมือนกันนะร่างเซนโงคุธรรมดานะครับแล้วก็พอเปลี่ยนร่างนะครับผมก็กลายเป็นพระพุทธองค์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่ออะไรกันไปนะครับผมมี2ร่างให้เห็นนะมันก็จะไม่ได้มีร่างไฮบริดนะครับผมที่จะเป็นคนครึ่งหนึ่งร่างพระพุทธองค์ครึ่งหนึ่งนะ เซนโกคุมันอาจจะไม่มีร่างนั้นก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมีก็อาจจะดูแบบแปลกๆไปนิดนึงนะคำถามต่อมาครับตอนนี้ผลปีศาจของลูฟี่ตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผมบางคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะพอเปลี่ยนเป็นเทพเจ้านิกะแล้วเอ๊ะมันก็คือแค่เปลี่ยนเป็นเทพเจ้านิกะใช่ไหมแล้วตกลงมันตื่นหรือยังนะก็ต้องบอกว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าจากตอนล่าสุดเนี่ยมันจะมีท่านะครับที่ลูฟี่เนี่ยทำการดึงพื้นนะครับซึ่งพื้นเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติกลายเป็นยางไปแล้วครับมาป้องกันการโจมตีโบโลเบตของไคโดครับแล้วไอ้โบโลเบตที่มันมาโดนยางจากพื้นที่ลูฟี่ดึงขึ้นมาครับผมก็สะท้อนกลับไปหาไคโดด้วยครับคือตื่นแล้วแม่งแบบเอาโกงไปเลยอะ แม่งเป็นยางที่สามารถดีดการโจมตีของศัตรูกลับไปได้ด้วยนะครับผมคือแบบโกงไปเลยนะครับซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ make sense อยู่นะครับว่ามันเป็นผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีอิทธิพลนะครับไปถึงสภาพแวดล้อมครับเปลี่ยนให้สภาพแวดล้อมรอบข้างใกล้เคียงนะครับกลายเป็นยางครับแต่คือมึงก็โกงในโกงจริงนะแบบโบโลเบกของไคโดไว้ท่าโจมตีโคตรรุนแรงคือมึงสะท้อนได้นะสะท้อนได้กันขนาดนั้นเลยนะ แล้วใครจะไปสู้มันไหววะลูฟี่นะคือพลังมึงโกงไปแล้วอะนะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าลูฟี่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียร์5นะครับเขาก็เรียกร่างใหม่ของเขาว่าเป็นเกียร์5ไปเลยนะครับลูฟี่บอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบพลัง ultimate ของเขาอ่ะเป็นพลังสูงสุดของเขาในตอนนี้นะขอเรียกมันว่าเกียร์5ไปเลยก็แล้วกันนะ อยู่ดีมันแบบได้ร่างใหม่มันก็ตั้งชื่อว่าเป็นเกียร์5กันซะดื้อๆเลยนะอีกคำถามหนึ่งครับคนก็คอมเมนต์มาเยอะครับว่าตกลงณตอนนี้เนี่ยลูฟี่เป็นจอยบอยจริงๆใช่ไหมครับบางคนอาจจะงงๆนิดนึงว่าอ้าวกินผลปีศาจนิกะเข้าไปก็คือเป็นนิกะใช่ไหมไม่ใช่จอยบอยนี่หว่าอะไรประมาณนั้นนะ คือก็ต้องบอกว่าเป็นจอยบอยเนี่ยครับผมลูฟี่เป็นจอยบอยนะครับก็อ้างอิงคำพูดของสุนิชาเลยนะครับคือไอตอนที่ลูฟี่พลังผลปีศาจมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมาพร้อมกับเสียงกลองอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เจ้าสุนิชาเนี่ยครับมันก็บอกว่าเฮ้ยเสียงกลองนี้เนี่ยแหมเสียงกลองที่คุ้นหูเหลือเกินนะ คุ้นหู 800 ปีที่แล้วนะเป็นเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยครับและสุริชาก็มั่นใจครับว่าจอยบอยกลับมาแล้วครับลูฟี่ในเวลานี้ครับเราจะเรียกว่าเป็นลูฟี่จอยบอยก็ได้ครับแต่ว่าบอกว่ามันเป็นจอยบอยคนละคนกับเมื่อ800 ปีที่แล้วครับไอ้800 ปีที่แล้วจอยบอยก็มันก็น่าจะตายไปในตอนนั้นไปแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยลูฟี่ก็คือลูฟี่ในเวอร์ชันจอยบอยครับเรียกว่าลูฟี่เวอร์ชันจอยบอยก็ได้นะเรียกชื่อเดียวกันได้ครับผมแต่ว่าเป็นคนละคนกันครับไอคนที่อยู่เมื่อ800 ปีที่แล้วก็คนหนึ่งครับลูฟี่จอยบอยในเวลาปัจจุบันก็คืออีกคนหนึ่งครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับว่าคนที่โอเด้งเฝ้ารอนะครับก็คือลูฟี่คนนี้นี่เองครับผมก็ลูฟี่เนี่ยกลายเป็นจอยบอยไปแล้วครับจากตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับพวกห้าผู้เฒ่าบอกว่าเฮ้ยผลปีศาจนี้เนี่ยไม่ได้ตื่นมาแล้วกว่า800 ปีครับแสดงว่าเมื่อ800 ปีที่แล้วมันมีคนกินผลปีศาจนิกะนี้เข้าไปครับและไอ้คนคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้มันก็คือจอยบอยเมื่อ800 ปีที่แล้วนั่นเองครับโดยไอ้จอยบอยคนนั้นกินผลปีศาจนิกะสัตว์มายาเข้าไปนะครับแล้วก็เก่งแข็งแกร่งสามารถปลุกพลังผลปีศาจนิกานี้ให้ตื่นขึ้นมาได้ครับก็ถูกเรียกกันหลายชื่อหลายสรรพนามนะครับเป็นจอยบอยนะครับเป็นเทพพระอาทิตย์นิกะเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยครับหลังจากจอยบอยตายไปแล้วเมื่อ800 ปีที่แล้วครับผลโกมุโกมุเนี่ยก็มีการเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับรัฐบาลโลกอยากครอบครองนะแต่ว่าครอบครองไม่ได้สักทีนึงครับผม ก็คงจะมีคนที่ได้กินผลโกมุโกมุมากหน้าหลายตานะครับผมแต่ผลปีศาจเนี่ยก็ไม่เคยตื่นขึ้นมาเลยสักครั้งนะมาตื่นอีกทีก็คือในเวลาปัจจุบันนี้เองครับผมหลังจากที่ผ่านไปแล้ว800 ปีนะครับหวังว่าคงจะไม่งงกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเห็นคอมเมนต์ประมาณว่าเฮ้ยลูฟี่เนี่ยอาจจะโดนจอยบอยเข้าสิงจอยบอยมาใช้ร่างลูฟี่จอยบอยมาเกิดใหม่ในร่างลูฟี่อะไรประมาณนั้นครับซึ่งดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับก็ไม่น่าจะใช่นะครับคือจอยบอยเมื่อ800 ปีที่แล้วมันก็ตายไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูฟี่ในตอนปัจจุบันนี้ครับลูฟี่ในตอนปัจจุบันเนี่ยมันก็มีพลังที่มันเหมือนกับจอยบอยในอดีตไงครับแล้วพอผลปีศาจตื่นมาแม่งมีเสียงกลองไง ซึ่งก็คงเป็นเสียงกลองเดียวกับจอยบอยในอดีตครับผมแบบ sound เดียวกันนะครับสุริชามันก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจอยบอยกลับมาแล้วพอได้ยินเสียงกลองนะไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจครับมีคนเนี่ยจับสังเกตได้ครับว่าก่อนหน้านี้ไอตอนที่ลูฟี่ใช้เกียร์4แล้วก็ปู่เฮียวเห็นเนี่ยปู่เฮียวเรียกร่างนี้ของลูฟี่ว่าเฮ้ยใช้ร่างนี้อีกแล้วเหรอร่างนี้เนี่ยคล้ายๆเทพเจ้าเมียวโอเลยนะคนที่คอมเมนต์เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าครับว่าลูฟี่เนี่ยมีพลังเทพเจ้าอยู่ในตัวครับซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์มากมายครับก็เหมือนกับเป็นคำพูดของปู่เฮียวอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์โอดะตั้งใจกับเหตุการณ์นั้นนะครับกำหนดบทพูดนะครับและเป็นการบอกใบ้ของอาจารย์โอดะนี่ก็ต้องบอกว่าไอเรื่องการที่อยากจะให้ลูฟี่นะครับมีพลังสัตว์มายาผลปีศาจนิกานี่ครับผมเขาอาจจะคิดมาแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นได้นะทิ้งท้ายด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่คนพยายามถามมาครับว่าคนอยากจะรู้ครับว่าไอเทพนิกาเนี่ยที่มีการพูดถึงในการ์ตูนนะครับมันมีการอ้างอิงนะครับหรือว่ามีเค้าโครงมาจากเทพจริงๆตำนานจริงๆบ้างหรือเปล่าครับผมซึ่งผมก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะว่าเทพนิกาเนี่ย <laughs> มันไปเชื่อมโยงกับอะไรได้บ้างซึ่งปรากฏว่าผมเองก็ยังไม่ได้เจอข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนนะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบน่างงเหมือนกันครับคือเทพเจ้าพลังยางยืดเนี่ยเทพเจ้ายืดหยุ่นได้ก็เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลให้แล้วกันนะครับว่ามันมีเทพองค์ไหนนะครับที่มันยืดร่างกายได้หรืออะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็ถ้ามีข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาทำเป็นคลิปอธิบายให้ในภายหลังแล้วกันนะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมก่อนจากกันไปครับก็ต้องบอกว่าที่ผมพูดวิเคราะห์ไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็เป็นแนวคิดของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆยังไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับให้คิดว่าเป็นการวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันสนุกๆเท่านั้นนะถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปอยากจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ